เอาใจเด็กๆกับเมนูซุปมักกะโรนีหมูเด้งหอมกรุ่นถูกใจหนูๆพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย เตรียมมักกะโรนี 100 กรัม พอน้ำเดือดใส่เกลือป่นและน้ำมันเล็กน้อย ต้มทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนำหัวหอมใหญ่มาผ่าแบ่งเป็น 4 ส่วน ปอกเปลือกแครอทและหั่นเป็นแว่นๆ หั่นมันฝรั่งเป็นชิ้นไม่เล็กและไม่ใหญ่มาก สุดท้ายหั่นมะเขือเทศเป็น 4 ส่วนเตรียมไว้ก่อน พอมักกะโรนีสุกให้ตักพักรอไว้ค่ะ ส่วนผสมพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย ใส่ซุปก้อนลงไป 1 ก้อน ตามด้วยพริกไทยดำ และปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ พอน้ำเดือดให้ปั้นหมูบะช่อลงไปต้มจนสุก ใส่มันฝรั่งและแครอทที่หั่นแล้วลงไปต้มต่อสักพัก เมื่อมันฝรั่งเริ่มสุกนิ่มดีแล้ว ให้ใส่หัวหอมใหญ่ มะเขือเทศ และมักกะโรนีลงไป ต้มไปเรื่อยๆ จนผักสุกนิ่มตามชอบ ตักใส่ชาม เสิร์ฟพร้อมใบขึ้นฉ่ายหอมๆ ซดร้อนๆคล่องคอสุดๆ